ได้แตะโดนเราผัว ได้แตะโดนเราผัว
ตอบได้แม่ผู้บ่าวถามนะ
ผัวก็ไม่ ผัวก็ไม่แหละแต่งพ่ออยู่นำกัน
โอ้ควายเรางามเนาะ เถิกเรางามเนาะ สบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ดักแพงเบิร์ดสุขุสุคนเบิร์ดสุหมองสุบอนนะพี่น้องเด้อพบพ้อกับช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือซึ่งว่ามื้อนี้ เฮาก็ เข้ามาพี่แหละพี่น้องเอ้ยมาหาทางอ่าสาวดวงเพิ่นเนาะ ว่าซั่นซะหลังจากที่เฮาบ่ได้มาหาลาวนี่ก็ เป็นเวลาโดนพอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะเนื่องจากว่า มันบ่สะดวกในการมาและอีกอย่างก็หน้าฝนบัดถนนหนทางก็เปื้อนขนาดเลยเข้ามานี่ก็เนาะ ก็คือมื้อนี้เฮาก็มากับอ่า ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะผู้หนึ่งว่าซั่นซะหรือสิว่าสิเป็น อ่าลุงใจดีหั้นแหละเนาะเพิ่นมาจากทางฝั่งไทยพุ่นแหละว่าซั่นซะเนาะ ก็คือ อ่าแนวแบบว่าจุดประสงค์ของเพิ่นก็ ต่างว่าสิมาเบิ่งสาวดวงนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะสิมาเบิ่งหน้าเบิ่งตาแล้วก็มาทาบทามมาอ่าทำความรู้จักกันเนาะแต่ ก็ด้วยความบังเอิญเนาะ ว่าซั่นซะ พอดีมามันก็ อ่าบ่เป็นคืออย่างที่คิดพี่น้องเอ้ยแต่ก็ได้เห็นกันอยู่ ได้เห็นกันอยู่แต่ว่า อันนี้เฮาก็บ่ฮู้มาก่อนเนาะ เฮาก็บ่ฮู้มาก่อนเพราะว่าเฮาติดต่อเพิ่นบ่ได้ว่าซั่นซะ เนาะ อ่ะเดี๋ยวจังไปทักทายแล้วก็ อ่าไปทำความรู้จักกับอ่าลุงใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าเพิ่นมาแต่ทางฝั่งไทย อ่าเอาสบายดีครับผมครับ
อะไรครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
อาจารย์ เมืองไทย
โอ้ อ่าก็คือลุงนี่เพิ่นมาแต่ อ่าเมืองไทยเนาะ
จัน
แม่นบ่
ครับ
มาแต่ฝั่งไทยเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเป็น อ่าเพิ่นเป็น เอฟ ซี เฮาก็แม่นเพิ่นติดตามทางเฮานี่แหละเนาะ เจ้าติดตามอ่าผมมาโดนบ่ ติดตามมาโดนบ่
มันปีสองปีอยู่ป่ะ
ปีสองปี
ปีสองปี
อย่าบอกได้สิจกโทรศัพท์มาให้เบิ่งอีกยังบ่มั่นใจว่า
บ่มั่นใจว่าจะมีคลิปไม่คลิปอันนี้นะ เพราะว่า เป็นหลักฐานมันคลิปอันนี้เพราะว่า จะติดตามว่าที่เจ้าที่ผมบอกเจ้าของแต่ก่อนนะ ว่าเจ้ามี
โทรศัพท์บ่น่ะหรือว่าอิหยัง แท็บเล็ต
แท็บเล็ต
โอ้ป้าตัวเราใส่ใหญ่ขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
ประจำห้องว่ามันประจำ
อ๋อบ่แม่นประจำตัว
บนมือถือบนมือถือ อันนี้ห้องถือ
<laughs> เออ
อันนี้ห้องถือ
โอ้โอเคพี่น้องเอ้ยตอนเฮาก็มาฮอดมาถึงแล้วเนาะแต่ว่า มากะมาเจอเพิ่นพอดีนั่นแหละหลายคนขนาดเลยเนาะเขาเจ้าก็อยู่กันครบนั่นแหละ เพราะว่าคือสิบ่ได้ไปทางใดเพราะว่าทางเข้ามานี่ก็สุดยอดเนาะ เจ้าคือสิลาบเลยเนาะ
ลาบแล้ว ลาบเลย
<laughs> ลาบเลย โอ
คันมั้นทางมันก็
ย
บ่บ่ไกลคันมันทางดี
แม่นมันบ่ได้ไกลนี่แต่เฮาเข้ามานี่มันมันแบบมันซ่ามันก็คือไกลหั้นแหละ
อ่า อ่า
เนาะ
บ่เกินสองหลัก
แม่นๆประมาณนั่นแหละบ่เกินสองหลักเฮาเข้ามานี่นะ
สองหลักสามหลัก
อืมนี่แหละนี่เพิ่นก็อยู่กันเต็มอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยที่จริงแถวนี้นะแบบอ่าเป็นที่ของเราบ่ได้นี่ของลุงกันกับป้านะ
แต่พุ่นมาอาศัย
แม่นๆเพิ่น
เขาดวง
ครับผมแม่นมาอาศัยอยู่นำเขาซื่อๆอ่านะเดี๋ยวผมจังสิเล่าให้ฟังเนาะเดี๋ยวนี้ครับไปคุยทักทายกับเพิ่นก่อนเนาะเพิ่นสิเฮ็ดหยังเนาะลุงเอาสบายดีลุงสบายดี
อ้าวสิสานนั่นใส่ใส่ปลา
โอ้มีปลาลายบ่แถวนี้
เออหลายอยู่
โอ้มีปลาเอาเอาโดยโดยสบายดีแม่สบายดี
สบายดี
กันมัน
สบายดี
สบายดี
เอาเอาสาวดวงบ่นี่
สาวดวง
ฮะ
สาวดวงดูน้อย
เอาสาวดวงก็อยู่นี่เนาะโอ้สบายดีสาวดวง
เออ
น้องยังก่อนนะ
น้องสอน
น้องสอน
สบายดีสบายดีสบายดีไหม
น้องสอนก็ใหญ่เป็นสาวเลยเนาะ
เออสาว
น้องก็ได้ผัวแล้ว
ได้ผัว
จังนั้นก็ได้ผัวจิ
เป็นเมียแน่อืม
บ่ได้เข้าโรงเรียนซั่นบ่
แต่ก็สิเซ็งได้บ่ได้ยังว่ายังว่ามื้อวันจันทร์
แม่เทิงผู้
เสียงแนวใด
เทิงอยู่เทิง
เสียงเสียงแล้วจะสิได้ขึ้นห้องบ่
วานจะบ่ทันเอาง่ายเว้ยสาวดวงวานจะบ่ทันเอาง่าย
เอื้อยเอื้อยกันนะมานั่งพี่เด้อเออให้เพิ่นน่ะนั่งฮะแป๊บนึง
ว่าสิส่วนไปเห็นงานกรุงเทพนำอยู่
เอาไป
เอาผัวแล้วว่าดี
ไปบ่เฮ็ดงานกรุงเทพ
ไป
ไอ้
น้อย
ถุงเงิน
ก็ฝากไว้
นางเงินเนี่ยเนาะเออนางเงินลืมชื่อ
ฝากไว้
สองปีปลายเขาเลือดสิบสองจะไปสามสามปี
โอ้เจ้าได้ยังมาฝากเพิ่นบ่
เออ
เอามาให้เพิ่นแหน่เอามาให้เพิ่น
อืม
เอามาให้เพิ่นโลดเพราะว่าเฮาตั้งใจเลยเด้เนาะ
เอามาให้นะบักยา
เอาใส่แม่เฒ่าอีก
บ่บักยาบักยาบักยา
ใส่แม่เฒ่า
บักยา
เอามาลำไยบ่เอามาหมดบ่
ใส่แม่เฒ่าอีกเอามาให้แน่ว่าซั่น
นั่นนี่ว่า เอามาว่ารอด
คักอีหลีพี่น้องเอ้ยลูกเคย
บ่มันมันบักงานนะ
โดยโดย
เอองานที่ส่ง
ลูกเคยย่านมันบางอย่างติดส่ง
เมียจิติปิดให้แล้ว
ยังว่า
สุดยอดสุดยอด
ยังว่า
สุดยอดเลย
ทุงานทุงาน
ยอมยอมเจ้าแบบว่าเข้าถึงเนาะเข้าถึงเบิดทุกคน
อันนึงเด้ปิ้งกากปิ้งไก่เด้
หนูอยากกินนะคะ
อ๋อ
นี่ว่าปิ้งกอกปิ้งไก่เนี่ยมา
เอามาเบิดนะเพิ่นว่าเอามาให้เบิดเอ่อ
โอ้โหวินหัวโอ้ย
ปกตินี่เฮาสิเห็นซุเพิ่นนี่ไปขายของอยู่ตลาด แต่ว่ามาเข้ามาแต่ตลาดก็บ่เห็น
เอาเลยแม่สบายดี
เอามา สวัสดีสวัสดี
เออขอบใจ
ขอบขอบคุณเพิ่น
อืม
ขอบคุณเลยขอบคุณหลายๆเด้
ขอบคุณใหญ่
บ่เห็นเว้าจักเที่ย
อ
อ่ะ
เออ
ลูกเพชรไปนี่เห็นบ่อันเอากล้วยไถนา
เอา
เห็นเห็น
อ่าเห็นแต่ว่าบ่เป็นเจ้า
บ่แม่นบ่
คนอื่นว่ะนะ
โอ้แบบมีคนมาถ่ายบ่
เออมีคนมาถ่าย
มี
อ๋อ
เขา
แล้ว
บ่เฮา
เขา
หลานสาวถ่ายแล้วให้ลุงเพชรส่งไปหาเลย
อ๋อ
ส่งไปเลยทั่วโลกเองว่ะ
ควายเพิ่นไถนา
ควายไถนา
ไถนาแล้ววันนี้เขาเจ้าลงเพชรเอา
หลานเด้
หลานสาวมันไปกรุงเทพ
ลงกันทั้งถ่ายทั้งหัวเลย
ได้แตะโดนเราผัว ได้แตะโดนเราผัว
ตอบได้แม่ผู้บ่าวถามนะ
ผัวก็ไม่ ผัวก็ไม่แหละแต่งก็อยู่นำกันซื่อๆ
เออ
คนอยู่นำกัน
อยู่กันซื่อ
อยู่ด้วย
เฮ้เป็นผัวเป็นเมียก็อยู่นำกัน
อยู่ด้วยความมันเข้าใจกันเนาะ
อยู่ด้วยความใจกัน
เฮ้ได้หมั่นกัน
เออ
โอ้ยอยู่ด้วยความเข้าใจกัน
ความเข้าใจกัน
ใครอยู่อายุก็สิไล่เลี่ยกันเจ้าบ่ ผู้นั้นบ่
เออคนนั้น
นั่น
เอออายุก็สิไล่เลี่ยกันแล้ว
สี่สิบ
เอออะไรเนี่ย
สี่สิบเต็มเดี๋ยวนี้
ลูกชายคนนี้
อ่า
อยู่ด้วยความเข้าใจกันหักแพงกัน ถามกันในแม่สิถามหยังก็ดี
อ้าวถามเลยดิ
โอ้ย ถามเท่านั้นบ่เดี๋ยวนี้
ก็ถามเท่านั้นจ้ะ
เอา
ถามเท่านั้นบ่
เออ
มันบ่จักแนวสิถามเลยเนาะ
มันบ่จักได้ถามนะเขาก็เว้ากันไปเด้อ
แม่นมัน โดยโดยแบบมันอันมัน
เขาก็เว้าอ่า
นั่นแหละ
มันเจอทางตันแหละเนาะ
เจอทางตันแล้ว
แม่นๆๆเจอทางตันแหละบ่ตีเจ้าแล้ว
อืม
แต่ว่า แต่ว่า
อันที่แรกคันว่าสิบ่ทันเอาผัวนี่
พี่น้อง
ยังสิมี
หลานสาว
แนวเว้าหลายเนาะ
อ่าคันบ่ทันเอาผัวนี่
เลยมันแบบนี้
สิส่งเงินมาให้แต่ละเดือน
อืม
ทีนี้ คันไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพกาว่าโควิด เอ้ยกาว่าปีเจ็ดสิบเนี่ยให้ให้ ให้เศรษฐกิจมันดี
ปีเจ็ดสิบ
ปีเจ็ดสิบ
บ่แม่นเจ็ดสิบปี
ปี
รอบปีเจ็ดศูนย์หั่นนะ
เอ่อปีเจ็ดสิบพศเจ็ดสิบคันมันดีก็สิ
ตัวสอบแล้วมันก็บวมแล้ว
ชวนไปเฮ็ดงานนะ ก็สิได้มีเงิน
แต่ว่าว่าพังบางกอน
สิได้มีเงินเก็บเนาะ
มีเงินเก็บมาซื้อที่นะ
โดยโดยแม่นนั่นแหละ พอแล้วอันน่ะอันนี้สิให้น้องสอน
แต่ว่า สำหรับข้อยนี่บ่ให้ไปอยู่ดอกบ้านย่าน่ะกับบ้านแม่ข้อยก็มีอยู่สองคน มี มีหลานกับย่า ลูกข้อยก็เป็นนายกอบต
ปาดโธ่
ลูกข้อย แต่ว่าข้อยบ่ไปอยู่ดอกเพราะว่า มันก็มีน้องชาย คอยใหญ่ๆคือกันน้องชายคนละพ่อน่ะ
อืม
เขาเอา เฮียนติดกันล่ะ
เว้าบ่มีคำเว้าบัดนี้เว้าหลายคัก
บ้านที่ก็เลย
ยาแล้ว
ข้อยก็บ่เข้าบ้านมาตั้งปีสี่สิบพุ่นเลย
เออทางยากเลย
บวช
ไปปีหกสิบพุ่นเลย
บวม
อืม ฮอดบ่หกสิบฮะ
บ่ยังสองปี
เจ้าฮอดบ่หกสิบ
ยังสอง
ยังสองปี
ยังสองปี
ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปด
บ่ตอนลงอ่ะ
สามสิบแปดปี
ตอนลงควายไปหันแหละ เห็นเนาะ
เออ
ยังเป็นน้องข่อยเนาะ
นะ
เฮาเฮาบ่เห็นเขาบ่ได้ส่งไปเฮา
ข่อยเป็นเอื้อย เจ้ายังเป็นน้อง
เออ
แม่เฒ่านะเท่าไร
แต่เดี๋ยวนี้ข้อยยังอาศัยน้องแม่อยู่ข้อยได้
โอ้แม่เฒ่าเจ็ดสิบ
หกสิบปลายแล้วข่อย
น้องแม่อยู่
เด้อๆลูกเคยอันห้าสิบแปด
ขอนแก่น อันขอให้ค่อยค่อยปีละสี่หมื่นอยู่ปีหนึ่งน่ะ
เออ
เฮ็ดตัดอ้อยปลูกอ้อย
เดิน เบิ่งดิ
ใส่ ปุ๋ยใส่ปุ๋ยใส่หยังน่ะ
เดี๋ยวมันสอนเลย
ไปทำงานไปบ่
โอ้ยฮ้อนเลยนะอ่ะ
อย่าให้เด้อผู้สาวเว้าก็สิตาแดงกิชิกิชิ
บานปีหนึ่งเพื่อจิเงินสิออก
บ่แม่แข้งเหี่ยวใส่
เอา ไม่แค่แย่ใช่ไหม
เออ
เอาดีแล้วค่ะจะบอก
ปีหนึ่งเสือเงินสิออกก็เบิดละเงินเขาเบิกเบิกก็อยู่เลย
แข้ง
ทำงานเด้อ
อืม
เฮ็ดงานเฮ็ดงานอยู่ไส
ทำงานเด้อ
เออ
ไปบ่
เมืองลาวนี้
ไปบ่ไปไทยนะ
เออไป
พวกคอยนะผมน่ะ
เออ
เอออยู่ขอนแก่น
โคตรเจ็ดโว้ยไกลโพดขาดไป
เออ
ขอน
แนวอยู่ในเมืองลาวสิไปอยู่
ใจคนแก่น
โอ้ยเมืองลาว
มึงละ
เดี๋ยวมันตั้งอยู่มาแล้วอันเอาเครื่องไปอยู่เมืองลาวเลยสิเอาสิไปเฮ็ดน้ำรถเขาให้เนาะบ่ได้กันนอนหลับ
เนี่ย
เงิน
แล้วชุดก่อนนะคนไทยก็จะได้อยู่ไปเผาโรงงานนั่นนี่ตัวเองบ่ไป
น้ำบัวได้กันกะเธอเป็นพี่เป็นน้องเป็น
ก่อนยัง
มันบ่ได้อันอันนั้น
เอื้อยเป็นน้องกัน
อืมพี่เป็นน้องก็ได้
มันมันบ่ได้อัน
ครับครับแม่นนั่นแหละเป็นเอื้อยเป็น
แม่
เป็นเอื้อยเป็นน้องกันเป็นพี่เป็นน้อง
น้องกัน
อืม
กันนับถือว่าคนพี่เออ
เป็นอ้ายเป็นน้อง
อืม
อย่างมาใส่
เป็นพี่เป็นน้อง
เป็นอ้ายเป็นน้อง
ประสบการณ์เมืองลาวนี่
ถ้าว่า บุญเฮายาวชาติหน้าหรือว่าชาตินี้
เนาะ
ถ้าว่าบ่ได้กันล่ะมันต้องได้กัน
แม่นแม่น
มันต้องคบกัน
อนาคตเนาะมันยังบ่เห็น
อนาคตข้างหน้ามันยังมีเลย
เอ้าไอ้สรุปบ่มีโทรศัพท์เลยบ่ยังบ่ได้มีโทรศัพท์บ่
บ่บ่มีพ่อ
ถ่ายแล้วเนี่ย
โทรศัพท์ก็บ่มี นี่แหละถูกแล้วนี่แหละ
ถูก
อันนี้ก็บ่มี
อืม
อยู่น้ำเมนแล้ว
เออ
โทรศัพท์ใช้ก็บ่มีเนาะ
อืม
โทรศัพท์ก็บ่มี
ไปดูแล้ว เอาไปหยัง โว้ยไม่ทั้งยาอยู่ทั้งบ่หัน
<laughs>
ไปหาหยังเฮ็ดหยังคุมื้อนี่ไปหา
มันบ่พอนี่
เมื่อยแล้ว
หยัง
บ่ได้เอ็นหยัง
ให้บ่ได้เฮ็ดหยัง
เอามันใช่ได้พอแล้วมันที่สาร
มีแต่ลูกมีอาลูกนี่
บ่ บ่ได้ไปหาหยังขายบ่
อือบ่มีแนวขาย
การกบกันเขียดเจอกะหา
มันก็บ่พอนี่
อืม
มันยังไปขายไปขายใช่ปะ
หน่อไม้ ไปขาย
ขายเชโน่ในตลาดเชโน่
ตลาดแลงอะเด้
ตลาดแรงอันนี้
มอไซค์
บ่อนเราซื้อหมากลำไยอะเด้
อ่า
กิน
มอไซค์ขี่ไป
กินกับปุ้น
ย่าง
ย่าง
ยัง
ยางแล้ว
ย่างแล้ว
บ่มีมอเตอร์ไซค์
ปะโถ
บ่มีแล้วมอเตอร์ไซค์ฮะ
หรอกหมดแล้ว
ขี่
บ่มีรถ
เพ่ไปเลยยามแพเพ่ไว้ยามนี่
มอเตอร์ไซค์ ขับบ่เป็น
ยัง
ย่าง
มอเตอร์ไซค์ก็ได้เออ
ขับบ่เป็น
ยาม
เออคัน
อืม
เพ่ไว้มอเตอร์ไซค์น่ะ
มีแต่สำจูงออกไปหั้นแหละคันไปกันนี่
เออ
อืม
ร้านแล้วอย่าว่าขับบ่เป็น
ทำไปทำจูงไปนะคัน
คันไปยามนี่เนาะ
คันเป็นผู้หญิง
สำจูงออกไป
คันยามแรงเฮียนเด้อเจ้าแหละเฮียนมันเดินกว้าง
โอ้ยเฮียนก็เจ้าสิกบ
บ่แม่นเฮียนดอกแล้วยามแรกไปได้อยู่แล้วยามนี่
ยามแรงบ่ได้
เดี๋ยวบ่ได้เฮียน
ไปบ่รอดยามนี่
เฮียนก็บ่ได้ดอกเพิ่นอยากได้
ก็อันนี้เราก็บ่เคยรู้มาก่อนเด้อพี่น้องเด้อเราก็บ่รู้เนาะเพอเราติดต่อเราบ่ได้เด้ทีแรกเราโทรมาแล้ว
มันมีโทรศัพท์ติดต่อบ่ได้
มันบ่มีโทรศัพท์มันบ่ติดต่อบ่เลย
เออ
เราโทรมาเบอร์นั่นเด้เบอร์ที่ว่า
มือถือติดต่อได้
ข้อยก็เบิ่งอยู่ได้เยอะบาดนี้
เคยติดต่อ และเขาเจ้าบ่รับบัดนี้
ข้อยก็
เอองั้น
เฮ็ดเฟซเฮ็ดหยังบ่เป็น
อืม
ข่อยเฮ็ดเป็นเฮ็ดหยังบ่เป็นข่อยอยากมา
อันนี้เราก็แบบ อ่า อ่าเจ้าฟังข้อยก่อนคือลุงนี่เราก็มาแบบเฮาบ่ได้ตั้งโตตั้งหลักนะแบบเรามาแบบ มาสิมาแบบเซอร์ไพรส์เลยก็แม่นหั้นนะ มาแบบดื้อๆเลยแบบบ่ได้นัดได้หมายกันพี่น้องเอ้ย พอดีเลยเพิ่นเจอแบบนี้แหละพอดีเลยเพิ่นก็ดี
มาแบบนั้นเลยเนาะ
ว่ามันจะไปตลาดแรงแล้วไปขายกบมัน
มาแบบอัน หมูเรื่องเลยเนาะ
บังเอิญนะ
<laughs> มาแบบนี้เลย
แบบบังเอิญ
ปู้เราขนาดเลย
แบบว่า
แบบบังเอิญมาแบบ
เขาไปที่เซิร์กเด้อจึงเซิร์กอยู่ไสได้สั่งเขาไปเลยเลยนี่ไปบังเอิญสิล่ะพระเจ้าได้ยิง
อกหักคาที่อ้ายนี้บ่มีคำเว้า
เอาลูกสาวคนนี้ไปอยู่นำเด้อ ลูกสาวหลาน
หน้าบูดแล้ว
นี่ลูกเคย
เป็นเชื่อไป
สาวข่อยได้สาวเจ้า
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เป็นอ้ายเป็นน้องกัน ยังมีหลายดอกแม่ห้างก็สิพาไปหา
อืม
บ่ได้ผู้นี้ก็ไปเอาผู้ใหม่
อย่า บ่ได้ผู้นี้ว่าผู้ใหม่
แม่น
เออมัน
เออมีมีมีเนี่ย มีอยู่
มีอยู่ อันเด้ อ้ายนี่เราว่ามีเราว่า
กำลังจะกลับกรุงเทพมื้อนี้
เฮ็ดงานกรุงเทพ
เอาเอาเบอร์ให้เราไว้ไว้
งามได้
ชื่อว่าเราบอกไว้ไว้
งามได้อีกนะ คนสูงกว่านี้อีนี่
อืมอยู่ไส
อยู่บกมันออกเมื่อ
เมื่อมื้อนี้แล้ว
โอ้สิไปเลย
ไปมื้อนี้กรุงเทพ
บ่ทันแล้วสาก็สิไปเลย
เนาะ
เอาเบอร์นะมันมันได้เบอร์
เดี๋ยวสิให้เพิ่นน่ะไปติดต่อ อยู่พุ่นแหละ
คนสูงขาว
เว้าเลยวันนี้
อืม บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย
เออลูกมันแบบ
จบเรียนเพศจบเจ็ดปี
อืม
ได้หลายบ่กบน่ะ
โอ้ยได้บริษัท
ฝนมันตกมันบ่ไหล
เอามาขายได้เด้อจักสามพัน
บอกเอาขายคนแน่
บ่บ่กันไทยอันบ่เอาหรอ
พอแล้วบ่อย่าสัมผัสแล้ว
เช้าแล้ว
เช้าเลย
อืม
โทษเด้อ เอาไหม
อืม
น่าเธอง่ายคำว่าบุญวาสนามีจ้ะ ว่าบ่ได้เนาะ
เป็นได้สาวดวง
สวัสดี อันนี้ก็มีแตะกิน
ครั้งแรกได้นี่ แบบว่าเฮาพาแบบ อ่าผู้บ่าวไทยหรือว่าอ่าหนุ่มใหญ่ฝั่งไทยมาหาสาวดวงเคยมีบ่ มาหาแบบนี้เคยอยู่ เคยมีไผมาหาอยู่บ่แบบนี้
บ่บ่มี
ป้าโตแบบพาเราเข้ามานี่ก็ทางก็สุดยอดเลยดีพี่น้องเลย เราจนว่าลาบแล้วแล้วว่าบานนี้ลาบแล้ว ลาบ <laughs> บ่ว่าแต่เราลาบเฮาก็อยากลาบคือกันเข้ามานี่นะ
บ่หันยำแรงก็ยังไข่แน่
แม่น
อันนี้ยามฝน
คัยามแรงน่ะไข่พี่น้องเอ้ย
ยามนี่แหละขอโทษแล้ว
เฮาก็คิดอยู่ว่า เออยันเป็นนี่แหละซุมเพิ่นจังบ่ค่อยออกไปว่ะทางมันออกยากเขา
โอ้ยออกตลาดก็ยังขี้ข้านไปมันทางยาก
มาบ่ได้มันทางแล้ว
น้ำอย่างเมื่อเมื่อตลาด
ลุงเด้อหันเด้อ หันลุงเด้อฮะ
บีบลุงเออลุงได้เลย
เห็นบ่ลุง ลุงเด้อหันเด้อหันลุงเด้อ <laughs> เออเออ หรือสิเป็นพ่อเฒ่าบ่
ได้แล้วบัดนี้
เออ
เป็นลุงแล้วเนาะ
เออ
เป็นลุงเป็นน้องไผ่
เออ
ก่อนใส่แขนนะปวด
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะ บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ต้องคิดหยังมากมายเด้อพี่น้องเด้อเนาะมันเป็นเรื่องธรรมดาว่าซั่นซะฮะ โอ้มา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  อยากได้ยินคำนั่นแหละ
ได้มะ
โอ้เราก็ยังมีน้ำจิตน้ำใจพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ว่าเรา
เงินมา
อกหักเนาะบ่สมหวังหั่นแหละ
กินกิน
เราอกหักเราบ่สมหวังหั่นแหละเราก็
ยางเด้อ
โอ้ยอกหักอย่าดอกอกหัก น้ำมีก็หักบ่เป็น
อ้าวไอ้ไอ้ถอดไม้มาดู
เอาอะไร
กินบ่
ดีทางนั้น
นอนเผาสวนยางเด้อ
สวนยางอยู่ไส
โน่น
แล้ว
บอกนี่ไม่ซื่ออยากได้ยินเสียงเจ้าหั่นนะ
นี่
ให้เท่าไหร่
อืม ผู้ละร้อยบ่สามคน
สายแน่ไผแน่
อันเด้นี่
โอ้
อ่าคันให้หลายมันก็สิเบิดเด้อ
น้องซ้อนนี่บ่
อ่า
หันว่า
ให้ผู้ละร้อย
ให้แม่ได้ซะ
เอา
บ่
โอ้แม่กัน
ต่างหากบ่
แม่ก็สิเอาอยู่บ่
แม่ก็ยาวอยู่บ่
แม่ก็ยังอยากได้อยู่
กับลูกให้ก็เอาแล้วเนาะแม่ถูกว่า
กัน
แม่ให้บ่มีผัวเพิ่งเด้อผู้หญิงก็บ่มี
ผู้ละร้อยเงินไทย
นี่แหละนี่
ให้ตกอยู่
โอ้เราก็มาใจสปอร์ตเนาะเราแบบว่า
เฮีย
มาสิแลกันเพิ่นบ่นั่นว่าสิให้เพิ่นจักพันหนึ่ง
โอ้สิให้จัก
คันเพิ่นบ่มี
เออเจอหน้าเจอหน้า เห็นบ่คันเจ้าอยากโทรคุยกับหันให้เจ้าเอาโทรศัพท์มาให้มันมันบ่มีโทรศัพท์ มันจะคุยกับเจ้าให้
แม่นแม่น
เออ
เบิ่งเข้าไปนั่งแม่เข้าไปนั่ง
คำว่าคำว่า
เข้าไปนั่งนำกัน
คำว่าจะให้คุยกับเจ้าสิคุยกันหยังโทรศัพท์บ่มี ไม่แต่ว่า เอาโทรศัพท์มาให้มัน เห็นบ่เอาโทรศัพท์มาให้มันคำอยากคุยกับมัน
นี่ก็อยากได้อีก
มันบ่มีโทรศัพท์มีแต่มือเป่า
เท่ากัน
อ๋อเจ้าหายโลดนี่ เจ้าสิหายไผก็หายนี่ให้มันครบจะบ่ต้องเลี้ยวมาดอกเอาเอา
สามคน สี่คน
แม่น
บ่เฒ่าก็อยาก
หนึ่งสองสามสี่เออ
อืมหาย
มันเข้ากล้อง
ใจดีขนาดนี้พี่น้องเอ้ยเอา
นกเวลาเขา
เอาใบละร้อยที่ซ้ำเนี่ยใบละร้อย
ใจ
ใบหาสิบพันลาวเงินลาวเจ้าก็ได้ใส่กัน
เนาะ
อืม
ขอบใจเด้อ
เออ
ขอบใจเด้อจ้า
ว่าสิ ถือรางวัลที่หนึ่งกับบ่ถือเลยบ่หัน
ฮะ
ผิดอยู่หกตัว
ผิดหกตัว
ผิดผิดหกตัว
โอ้ยแม่นแม่นความเจ้า โอเคโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะตามนั่นแหละ
ผิดห้าตัว
เอาเฮ้ยบะนั่นก็ถึง สามตัว
ผิดหกตัว
ลาวเลยเนาะถึงเมืองลาวเลยเนาะ
เมืองไทย
ทายโพ
ให้ถึง
เราก็มีตลก
ลาวเด้อ
บ่บ่ซื้อซื้อบ่เป็น
เราก็ยังมีตลกของเราได้พี่น้องเอ้ย
อ่ะเราเบิ้ง
ผิดหกโตเราอะ
ขอเบอร์นะ
งานวันเสาร์นี่
อ่า
ไปใช้มาใช้
โอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็สิ
เอาก็บอกเบอร์อันเบอร์
ขอเบอร์แน่ให้ลูกให้ลูกชายขอเบอร์เจ้าบัตรเลขออก
สิโทษจังบ่เขาบ่มักเล็กเหล้า
บ่เลขไทย
เขาบ่อยู่
เลขไทย
เราบ่อยู่ไทย
เลขไทยละอัน
เออบ่อยู่
ถ้าแมน
บ่อยู่ลาว
เจ้าอันเอาเบอร์คอยเข้าไปเถอะคอยสิ บอกโทรบอกอันเจ้าโทรมาเมื่อเลขไทยจะโทรมาเถอะ
วันที่สิบหก
วันที่สิบหกนะ
เมื่อวาน
สิบหกเขาก็บ่อยู่แล้วล่ะ
ฮะ
มื้ออื่นเขาก็กลับแล้ว
กลับไทย
กลับประเทศ
โทรศัพท์เฮ็ดหยัง
กลับ
จะโทร
ประเทศไทย
เอากลับ
โทรไปไส
เลขไทยให้เขาใส่เจ้า
หาไฟก็โทร
วันที่สิบหก
อืม
แล้วเจ้าจดเบอร์คอยบ่คอยสิบอกเบอร์คอยไปแหละจะจดเอาสิโทรมาหาคอยบ่
มันโทรบ่ได้เด้อ
อันนี้ปัน
มันโทรได้อยู่บ่ ประเทศไทยกับประเทศลาว
เบอร์ลาว
บ่ฮอดชาหลักพุ่น
เอ้ามันข่อยคือโทรบ่ได้
ได้ได้คันเฮา เอาใส่รหัสประเทศก็โทรได้เบิดนั่นแหละ
รหัสลาวเนาะ ให้ลาวใส่รหัสลาวให้ลาวใส่ให้
เจ้าโทรซิมไทยมาลาวก็ได้คือกัน เฮาใส่รหัสประเทศเขา
อันนี้คนพลาดเรื่องหอยซื่อ
เฮาสิโทรเบอร์ลาวไปเบอร์ไทยก็ได้คือกันใส่รหัสประเทศไทย แต่มันแพง สู้บ่ไหวดอกคันโทร
แม่นอยู่บ่ไป
คันโทรเบอร์ลาวไปไทยนะสู้บ่ไหวดอกขนาดผมยังสู้บ่ไหวเลย
มันอันนั้น
คำว่าโทรเบอร์ไทยมา
เปลืองเงินเฮา
พอได้แน่
เปลืองเงิน
อ่าลองเบิ่ง
กินบ่หยุดเลยเนาะ
ลูกเลยของเก่งกิน
อืม
จบคลิปแล้วถามความรู้สึกเพิ่นเล็กๆน้อยๆพี่น้องไว้บาดนี้เนาะเป็นจังไดในความรู้สึก แบบว่ามาเบิ่งผู้สาวเพราะว่า ผู้สาวมีผัวเอาผัวเลยหั้นนะมีความรู้สึกแนวใดแน่ คือว่าเฉยๆบ่หรือว่าบ่ได้
ก็เฉย
เฉยๆเนาะ
อ่ะๆอ่าเพราะว่าเฮาบ่ได้ฮักเป็น
ก็ดีใจนำเพิ่นเนาะ
เฮาบ่ได้ติดต่อกันมานะแบบว่า
แม่นๆแบบ
บ่ได้ติดต่อกันมา
โดยเฮาแบบว่าบ่ได้คุยกันหาเนาะ
อ่า
คันได้คุยกันยังว่ามันก็สิมีความรู้สึกแบบว่า
คันสมมุติว่าคุยกันเป็นเดือนๆจังซี่ มาอีกมาอีกก็เห็นว่าดิ้งเขาว่าเอาผัวเฮาก็สิเสียใจอยู่
แม่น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 ก็แม่นครับเจ้าอันนี้แบบ
มันก็เฉยๆล่ะ
ครับครับก็ได้แต่ดีใจนำเขาเนาะ
แม่น
ว่าจั่งใดเจ้ายังสิรออยู่บ่นี่หรือว่าจังได ยังแบบว่ายังมีใจให้น้องอยู่บ่
บ่แล้ว กันเขาเจ้ามีก็สิมีญาติยังเขาเจ้าอ้าข่อยมักเจ้าอยู่ได้ก็ก็สิลอยเขาเจ้าผิดกันบัดนี้ <laughs> ไอ้
เออ
ก็สิท้าเจ้าสิก็สิลอยเจ้าผิดกันอีก
โอ้นึกว่าเบิดใจเลยบ่
เออ
บ่มีใจให้น้องเลยบ่นึกว่ายังเออมีความรู้สึกดีๆกับน้องอยู่
แต่ว่า
แหละยามมันยังบ่เฮ็ดอะไรคือเฮ็ดอะไรอันนั้น
เพราะว่าอยากได้คืออายุพอมันก็ห่างกันแค่สองรอบมาล่ะ
ครับครับ
ว่าสิไปหาอาชีหกสิบเจ็ดปีมันมันก็น่าเกลียดโพด
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็สิได้จบคลิปไปส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ยเนาะมันม่วนนำกันเพิ่นก็มาแต่ อ่าจังหวัดขอนแก่นพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคเด้ออยู่ดีมีแรงเบิดสุขุทุกคนไว้พรใหม่เคสหน้าว่า เคสต่อไปสิพาเพิ่นไปหาไผอีกเนาะพี่น้องเนาะ โอเคไปแล้วสบายดีพี่น้องเอ้ยสบายดีเนาะ